ทำไมลูกของเราถึงยังไม่พูดไม่เล่นแบบเด็กคนอื่นๆเขาโรคออทิสติกก็ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด
คนไข้ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ โดนคนไข้ถีบจนหัวไหล่หลุดโดนกัด
Mind Matter Podcast.
คุยเรื่องใจเพราะใจคือเรื่องสำคัญ
สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์คุยเรื่องใจกับแพรวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้ว หลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้กันใช่ไหมล่ะคะ และในหลายครั้งที่เราอาจจะอดนึกไม่ได้ว่าทำไมลูกของเราถึงยังไม่พูดไม่เล่นแบบเด็กคนอื่นๆเขา อันนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการล่าช้าแล้วหรือยังนะ แล้วก็ในฐานะการเป็นพ่อแม่อะค่ะ หรือว่าการเป็นญาติใกล้ชิดก็ตาม เราก็คงไม่ได้อยากจะให้บุตรหลานของเรามีปัญหาในเรื่องของพัฒนาการผิดปกติล่าช้าใช่ไหมล่ะคะ และที่สำคัญเราก็คงไม่อยากจะให้เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิสติก ซึ่งจริงๆแล้วเด็กออทิสติกอะค่ะ เขาต้องเจอกับปัญหามากมายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการสื่อสาร ปัญหาการพูดช้า การสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมที่ชอบทำอะไรซ้ำๆ และที่สำคัญนะคะ ในปัจจุบันโรคออทิสติกก็ยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด ฉะนั้นค่ะ เด็กกลุ่มนี้แล้วก็ครอบครัวจำเป็นจะต้องเข้ามากระตุ้นพัฒนาการอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่โรงพยาบาล เพื่อให้เขาสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ การมาโรงพยาบาล เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีเลยค่ะ ที่วันนี้แพรวจะได้แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้จักกับอีกหนึ่งวิชาชีพที่อาจจะไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงเท่าไหร่ แต่ว่าเขานั้นเป็นบทบาทสำคัญในการอยู่เบื้องหลังของการดูแลเด็กๆกลุ่มนี้ค่ะ นั่นก็คือนักเทคนิคการแพทย์ และวันนี้ค่ะ เราได้เชิญพี่เปามาร่วมพูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวขอให้พี่เปาแนะนำตัวกับทุกคนก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ผมเปานะครับ นายชัยณรงค์ชมภูพานครับ นักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการครับ อยู่ที่โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์ครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางจิตเวชเด็กและวัยรุ่นนะครับเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านเด็กออทิสติกเป็นหลักครับผม
ไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้วที่แพรวพูดไปตอนต้นนะคะพี่เปาอยากจะให้พี่เปาขยายความคำนี้หน่อยว่าแบบจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะแล้วก็เวลาเด็กเข้ามาโรงพยาบาลอะค่ะในครั้งแรกเลยน้องๆแล้วก็ครอบครัวเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ครับ ครับผมคือจริงๆแล้วคำว่าไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้วอะครับจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเด็กคนนั้นน่ะเขาไม่ให้ความร่วมมือเนาะแต่มันเป็นการสะท้อนถึงวิธีการสื่อสารของเด็กคนนั้นครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่ผู้ปกครองเองอะครับว่าเขาแตกต่างไปจากเด็กปกตินะเขาบอกไม่ได้นะว่าเขาจะต้องการอะไรหรือแม้กระทั่งว่าอยากได้ของอะไรเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้อันนั้นมาอย่างเงี้ยครับซึ่งนี่แหละครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับอาจจะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้หน่อยว่าเอ๊ะหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเองอะครับตระหนักถึงเรื่องนี้หน่อยว่าเด็กไม่สบตาไม่พาทีไม่ชี้นิ้วอะเป็นปกติหรือว่าเป็นเรื่องผิดปกติถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองตระหนักถึง ถึง keyword นี้อะครับก็จะทำให้เด็กเข้าสู่ระบบการรักษาได้รวดเร็วแล้วก็แบบพัฒนาการของเด็กก็จะดีขึ้นตามลำดับได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนจะพูดถึงว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลจะต้องเจออะไรบ้างอย่างงี้เนาะแน่นอนครับว่าครั้งแรกที่เข้ามาพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องแบบกังวลเนาะกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับว่าลูกเราจะสื่อสารได้ไหมจะบอกอาการได้ไหมเพราะว่าขนาดฉันยังไม่พูดเลยจะไปคุยกับคนแปลกหน้าได้ยังไงหรือแม้กระทั่งตัวเด็กเองอะครับเขาก็เจอสภาพแวดล้อมที่แปลกใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีภาวะต่อต้านเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่พวกเราเองที่ทำหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลอย่างงี้เนาะก็จะต้องคอย ลดความวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นของเด็กเองผู้ปกครองเองอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่มาแน่นอนว่าสิ่งที่ได้กลับไปเป็นวิธีการปรับหรือการสื่อสารของผู้ปกครองเองกับตัวเด็กว่าเด็กต้องการอะไรสิ่งที่ได้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยครับมาถึงก็จะเจอกับบุคลากรทางการแพทย์เนาะเยอะแยะมากมายเลยในโรงพยาบาลอย่างงี้ครับเจอผู้ช่วยเหลือคนไข้อย่างเงี้ยครับ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเนาะเจอพยาบาลที่คัดกรองอะไรอย่างเงี้ยครับเจอสหวิชาชีพต่างๆที่จะส่งบุตรหลานของท่านหรือว่าลูกของท่านน่ะครับไป บำบัดรักษาแน่นอนว่าจะต้องเจอจิตแพทย์เนาะที่มีผู้เชี่ยวชาญแน่นอนว่าโรงพยาบาลเราเป็นเชี่ยวชาญด้านออทิสติกแพทย์ทุกคนก็มีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละเออแล้วสุดท้ายก็คือเจอห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ครับพวกเราจะตรวจวินิจฉัยเป็นส่วนหนึ่งในการตรวจวินิจฉัยลูกของท่านเนาะว่ามีความผิดปกติทางด้านยีนไหมพันธุกรรมไหมตรวจเลือดตรวจวิเคราะห์เพราะว่าค่าเลือดทุกๆค่าครับอาจจะเปลี่ยนแปลงกระบวนการรักษาของแพทย์หรือว่าของเด็กคนนั้นไปตลอดชีวิตของเขาได้อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับคือสิ่งที่พวกเขาจะต้องเจอเชื่อว่าทุกๆขั้นตอนที่เล่าไปเป็นประตูแรกเนาะ ในการเข้ามาโรงพยาบาลและเป็นประตูสำคัญในการสะสมประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นของตัวเด็กเองหรือผู้ปกครองที่เข้ามาโรงพยาบาลเพื่อที่จะไม่กลัวการรักษาไปตลอดชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆฟังดูเหมือนว่าในการดูแลเด็กออทิสติกคนหนึ่งอะจำเป็นต้องใช้ความร่วมมือจากทั้งแบบผู้ปกครองตัวเด็กเองหรือแม้กระทั่งบุคลากรทางการแพทย์ของเราหลายๆคนคนส่วนใหญ่อะค่ะเวลาพูดถึงโรคหรือว่าออทิสติกอะไรอย่างเงี้ยมักจะนึกถึงแค่จิตแพทย์
ใช่ใช่ ครับ
พยาบาลหรือว่าจะเป็นนักจิตวิทยาอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วนักเทคนิคการแพทย์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาชีพที่อยู่เบื้องหลังในการดูแลน้องๆกลุ่มนี้ อยากให้พี่เปาเล่าบทบาทของงานในการดูแลน้องๆกลุ่มนี้หน่อยได้ไหมนะคะ
ครับแน่นอนนะครับว่า ครั้งแรกเนาะที่ทุกคนเข้าถึงโรงพยาบาลจะต้องไม่ได้นึกถึงเราเป็นคนแรกๆอยู่แล้วแหละเนาะก็ต้องไปหาหมอไปหาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บทบาทหน้าที่ของนักเทคนิคการแพทย์จริงๆอะครับในโรงพยาบาลเราเอาเป็นว่าเราทำหน้าที่เป็นล่ามภาษากายแล้วกันเราตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการน่ะครับเพื่อที่จะได้ผลเลือดออกมาเป็นตัวเลขนี่แหละคือร่างกายจะบอกอะไรเราคนปกติก็คงไม่รู้หรอกว่า ข้างในเราเกิดปัญหาอะไรขึ้น พวกเรานักเทคนิคการแพทย์อะครับ ก็จะเป็นล่ามสื่อสารระหว่างภาษากับร่างกายของคนคนนั้นออกมาเป็นตัวเลข เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้แพทย์ พยาบาล หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนาะ ใช้ตัวเลขของเราอะครับไปช่วยในการวินิจฉัย การรักษา การป้องกันโรคได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า สุดท้ายแล้วอะครับ การทำงานของพวกเราอะ ก็จะทำงานร่วมกับแพทย์เนาะ เอาง่าย ๆ ว่าโรงพยาบาลจิตเวชอะครับ แพทย์เป็นผู้รักษา ภาษาใจเนาะ ส่วนนักเทคนิคการแพทย์อะครับ ก็ตรวจใน ภาษาร่างกาย แล้วก็ให้แพทย์อะใช้ในการรักษาคนคนหนึ่งอะ ทั้งใจทั้งกายไปควบคู่กัน แต่อย่างที่บอกว่า ความท้าทายที่แท้จริงของพวกเราอะครับ ไม่ได้อยู่ที่ห้องปฏิบัติการเพียงอย่างเดียวเนาะ ความท้าทายที่แท้จริงของเรา โดยเฉพาะนักเทคนิคการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชอะครับ ก็ เป็นการเจาะเลือด เด็กออทิสติกที่ก้าวร้าวรุนแรง ก็คือความท้าทายของเราที่จะต้องเจอในทุก ๆ วัน ประมาณนี้ครับ
เป็นยังไงนะคะความยากที่ว่า
คืออย่างที่รู้กันเนาะว่าเด็กออทิสติกอะครับ เขาไม่ให้ความร่วมมือในการเจาะเลือดคนคนหนึ่ง คนเด็กปกติที่เราจะเข้าไปเจาะเลือดเขาก็ว่ายากแล้ว แต่สำหรับเด็กของเราเด็กออทิสติก เด็กพิเศษเนี่ยครับ ยากเพิ่มเป็นกี่เท่าไม่รู้ ก็คือเราได้รับ การรายงานอุบัติการณ์ว่าคนไข้ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เนาะ 3 ปีย้อนหลังเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือเกิดจากเนี่ยแหละครับ การ เข้าไปเจาะเลือดเด็กที่ยาก ก็ ยากทั้งเราจะสื่อสารยังไงให้เด็กเขายอมเรา เราจะสื่อสารยังไงให้เด็กเขายอมเจาะเลือด แล้วที่สำคัญก็คือเลือดที่เราเจาะได้นั้นจะต้องมีคุณภาพเพื่อที่จะไปตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการและแม่นยำ อะไรเงี้ยครับ แต่ที่สำคัญคือเราจะทำยังไงล่ะให้ลดภาวะความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นของเด็กหรือว่าผู้ปกครองเอง เราจำเป็นจะต้องใช้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทีมสหวิชาชีพอื่นๆ หรือบางทีเราอาจจะใช้เทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจด้านจิตวิทยามาช่วยในการเข้าเคสแต่ละเคส อะไรอย่างเงี้ยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ความว่ายากก็คือความปลอดภัย เรามีการรายงานว่าเราโดนทำร้ายร่างกายจากการเข้าเจาะเลือดเด็ก คนคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะทำยังไงให้เกิดภาวะที่ปลอดภัยทั้งเราแล้วก็ คนไข้ประมาณเนี้ยครับ ความยาก
มันมีไหมที่แบบมาโรงพยาบาลแล้วก็ เด็กๆก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือจนแบบไม่ได้รับการรักษาในวันนั้นเลย
มีครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริงมาแล้วนะครับ ก็คือไม่ยอมเข้าตึก หรือไม่ยอมให้ความร่วมมือตั้งแต่ขั้นตอนแรก ๆ เนาะ กว่าจะมาถึงเราก็ไม่ยอม อย่างเงี้ย ก็เรามีวิธีการการปรับตัวเด็ก ก็ถ้าจำเป็นจริงจะต้องเจาะจริง ๆ เนาะว่า เออ ไม่ได้แล้ว คนนี้จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาจริง ๆ เรามีการใช้ระบบพัฒนางานของเราผ่านเครื่องมือที่ชื่อว่า CQI เนาะ CQI ที่เราทำขึ้นมาเป็นเรื่อง ระบบนัดเรามีดาวแจกครับ คือเราได้แบ่งระดับความร่วมมือของคนไข้เราอะครับน้องแพรวเป็น5ระดับครับ
ค่ะ
ระดับแรกก็คือคนไข้ให้ความร่วมมือปกติดีแล้วก็แนวทางปฏิบัติก็คือให้ความร่วมมือปกติเนาะ
แปลว่าง่ายเลย
ส่วน ง่ายเลยให้ความร่วมมือทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยครับส่วน2ดาวก็คือเริ่มไม่ให้ความร่วมมือแล้วจะต้องมีพ่อแม่ผู้ปกครองพาเข้าบ้างหรือว่าจะเจ้าหน้าที่เราพาเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแนวทางการปฏิบัติของเราคือให้ความร่วมมือ บอกเขาว่าข้างในจะเกิดอะไรขึ้นนะ ให้คำแนะนำเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเองบางทีผู้ปกครองก็กังวลเยอะเกินกว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รองรับเรื่องนี้ส่วน3ดาวครับอาละวาดก้าวร้าวไม่ให้ความร่วมมือเลยเราจำเป็นจะต้องใช้เจ้าหน้าที่3คนขึ้นไปเนาะพาเข้าห้องเจาะเลือดอันเนี้ยเราแนวทางเนี้ยเราเรียกว่าแนวทางการรับมือโดยเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไป ส่วน4ดาวครับอาละวาดก้าวร้าวรุนแรงเราจะต้องจำเป็นจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึง4คนแล้วก็พี่รปภอีก1คนนะครับที่พาเข้าห้องเจาะเลือดไปแนวทางเนี้ยเราเรียกว่าแนวทางการรับมือพิเศษ ครับผมส่วน5ดาวแค่เห็นป้ายโรงพยาบาลครับน้องแพรวก็ไม่ยอมขึ้นตึกหรือว่าแค่ลงจากรถก็ดิ้นกับพื้นไม่ยอมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเจาะบนรถก็มีครับเจาะเลือดบนรถเจาะเลือดที่หอพักสวนหย่อมทำทุกอย่างที่เราสามารถที่จะทำได้ณบริบทนั้นนะ แล้วก็อันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ถึง5-6คนครับ แนวทางนี้เราเรียกว่าแนวทาง รับมือแบบฉุกเฉินเราเชื่อว่าทั้งหมดที่เราแบ่งระดับเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะช่วยให้เราอะทำงานได้ง่ายขึ้นและเราเจาะเลือดกับคนไข้ได้ 100% หรือว่าเราจะลดอุบัติการณ์ที่เราเข้าเคสแล้วโดนคนไข้ทำร้ายร่างกายแบบลดลงหรือไม่เกิดเลยเราเชื่อแบบนั้นครับ
เห็นถึงความพยายามของทีมทั้ง พี่เปาเองแล้วก็ทีมของโรงพยาบาลยุวประสาทเนาะในการแบบ พยายามที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้น้องๆที่เขามาโรงพยาบาลได้รับการรักษาตามแผนนั่นแหละแต่ว่าจากระบบดาวที่แจกที่พี่เปาเล่าเมื่อกี้
ครับ
มันสามารถช่วยได้ทุกเคส
คือจากที่เราลองไปปฏิบัติใช้ตอนที่เราเริ่มทำ3เดือนแรกนั่นนะครับเราก็ใช้โดยที่ใช้โดยที่ยังไม่มีอะไรรับรองเนาะเราก็ทำขึ้นมาแล้วก็ใช้ ระดับความรุนแรงที่คนไข้ทำร้ายร่างกายเราถามว่ายังมีอยู่ไหมมีครับแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงเท่าเดิมแล้วเราสามารถเจาะเลือดได้ไหมเราเจาะเลือดได้ครับแต่ก็จะมีบางรายบางเคสที่ turn down ครับน้องแพรวหมายถึงว่าแรกๆที่เราประเมิน2ดาว3ดาวแต่พอมาเจอเราจริงๆไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมหรือรถติดหรืออะไรสักอย่างเด็กหิวมาถึงเรากลายเป็น5ดาวกลายเป็น4ดาว5ดาวซึ่งเราไม่สามารถรับมือได้เลยอย่างเงี้ยครับก็มีการ turn down เป็น5ดาวซึ่ง5ดาวมันก็ยากเนาะเราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไม่ทันเนี่ยก็จะมีเคสแบบเนี้ยครับที่เราทำให้เราไม่ได้สามารถที่จะเจาะเลือดได้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็มีการพัฒนาต่อนะหมายถึงว่า เราได้กลับไป พัฒนาหมายถึงว่าเราได้ติดดาวลงไปในแฟ้มคนไข้แล้วก็มีการโทรสอบถามว่าก่อนที่จะมาเจาะเราสมมุติว่าวันเนี้ยพรุ่งนี้เรามีกี่เคสเราก็จะโทรถามว่า คุณแม่ผู้ปกครองน้องอาการเป็นยังไงบ้างดาวยังเหมือนเดิมไหมยาเป็นยังไง ครั้งที่แล้วครั้งที่1ครั้งที่2ใช้คนเจาะกี่คนเราเตรียมตัวเพื่อที่จะป้องกันการมาแล้วไม่ได้เจาะเลือดพ่อแม่ก็ต้องเสียเวลาใช่ไหมครับเราก็ทำอย่างงี้แล้วสุดท้ายแล้วเราก็แน่นอนครับว่าพอเราทำอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเจาะเลือดคนไข้ได้ทุกเคสแล้วก็ทุกระดับได้100%แล้วก็อุบัติการณ์นะครับน้องแพรวที่เราโดนคนไข้ถีบจนหัวไหล่หลุดโดนกัดก็ลดลงหรือว่าแทบจะไม่มีขึ้นเลยเนี่ยครับ
สุดยอดเลยค่ะ จริงๆเห็นภาพเลยว่า เส้นทางของการพัฒนาตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้บทเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะในการแก้ปัญหาสุดท้ายแล้วอะก็ต้องยอมรับว่าคนที่ได้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่ว่าเป็นบุคลากรนะแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็จะเป็นตัว
ครับ
คนไข้แล้วก็ตัวผู้ปกครองเองที่บางทีเขาลางานเขานั่งรถมาเสียเวลาทั้งวันก็ได้รับการรักษาตามแผนอันนี้ก็คิดว่ามันมีคุณค่าสำหรับ ตัวคนไข้แล้วก็ครอบครัวมากจริงๆค่ะค่ะหลังจากที่ระบบติดดาวถือว่าประสบความสำเร็จเลยแหละสามารถแก้ปัญหาได้ทีนี้พี่เปาและทีมมีการนำไปต่อยอดอะไรอีกบ้างไหมคะ
ครับแน่นอนว่าเราไม่ได้หยุดเพียงแค่การทำระบบนัดเรามีดาวแจกอะนะครับเราได้มีการพัฒนาต่อยอดโดยใช้กระบวนการการจัดการความรู้คล้ายๆกับระบบนัดเรามีดาวแจกก็คือในปีนี้ครับเราได้มีการพัฒนาที่เรียกว่าเสื้ออบอุ่นขึ้นมาครับเสื้ออบอุ่นเนี่ยเราจะใช้มาเพื่อแก้ปัญหาในการที่เด็กระดับ5ดาวอะครับที่จะต้อง restrain เนาะแล้วก็เกิดบาดแผลไม่ว่าจะเป็นแผลกายแผลใจอย่างเงี้ยครับเราได้พัฒนาเสื้อนี้ขึ้นมาโดยหลักการของเสื้ออะครับ คือมันจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันว่ากอดเด็กไว้ถ้าเด็กจะต้อง โดนมัดก่อนจะขึ้นเตียงเจาะเลือดอย่างเงี้ยครับเราก็จะสวมใส่เสื้ออบอุ่นนี้ไว้โดยเราจะสวม ไข่ทางด้านหน้าเนาะแล้วก็ไปผูกมัดด้านหลังโดยมีลักษณะเหมือนเด็กเขาจะกอดตัวเองไว้แล้วก็นอนบนเตียงอะครับโดยหลักการของมันที่เราใช้เนี่ยก็คือถ้าเราจะเจาะเลือดที่ข้อพับแขนด้านไหนอะครับน้องแพรว แล้วก็แค่แกะเชือกนั้นออกแล้วก็ดึง เสื้อที่แขนเสื้อออกแล้วก็สามารถเจาะเลือดที่ข้อพับได้โดยที่เด็กก็ยังอยู่ท่าที่กอดตัวเองอยู่ประมาณเนี้ยครับ
จริงๆน่าสนใจมากเลยค่ะ นี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของยุวประสาทได้แล้วหรือยัง
ครับก็ยังถือว่าเป็นนวัตกรรมแต่ว่ามันยังจะต้องมีผ่านการพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ
น่าสนใจมากค่ะก็เดี๋ยวรอติดตาม ค่ะว่า
ได้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าความสำเร็จว่าไอ้เสื้ออบอุ่นนี้มัน ผลลัพธ์มันเป็นยังไงต่อไปนะครับ
ได้เลยค่ะ จริงๆกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์เจอปัญหากลุ่มงานอื่นๆมีเจอปัญหาอะไรแบบนี้บ้างไหมอะคะแล้วก็มีใช้กระบวนการอะไรในการแก้ปัญหา
ครับ จากที่บริบทคล้ายๆกันนะครับเจอคนไข้คล้ายๆกันลักษณะคนไข้ที่เจอก็เหมือนกันระบบหัตถการก็คล้ายๆกันก็จะเป็นกลุ่มงานทันตกรรมครับน้องแพรวที่เรามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อาจจะเป็นการคุยกันเล็กๆน้อยๆอะครับว่าเราจะจัดการกับคนไข้กลุ่มที่เราเจอนี้อย่างไรก็คือลักษณะคนไข้ที่เราเจอเหมือนกันเราได้มีการจัดการไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนทรัพยากรบุคคลร่วมกันใช้คนร่วมกันหรือว่าดาวที่เราแบ่งมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับก็จะมีการแชร์ไม่ว่าจะเป็นแบบประเมินคนไข้เหมือนกันระบบนัดที่ใช้ร่วมกันหรือว่าจะเป็นการแชร์บุคลากรที่บอกไว้เบื้องต้นเนาะก็แน่นอนว่า ถึงแม้ว่าการให้บริการของเราเจาะเลือดกับทำฟันมันจะแตกต่างกันในเรื่องของเวลาเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วการพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันเนี่ยครับก็จะทำให้เราสุดท้ายแล้วคนไข้ก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งคนไข้เองงานของเราก็จะทำให้งานของเราทำงานได้ง่ายขึ้นคนไข้ก็ได้รับบริการปลอดภัยมากขึ้นแล้ว แน่นอนครับอุบัติการณ์การโดนคนไข้ทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นห้องฟันเองหรือว่าห้อง Lab เองก็จะไม่เกิดหรือไม่มีนั่นเองครับ
ฟังดูเหมือนว่าจริงๆแล้วยุวประสาท ได้มีการนำกระบวนการการจัดการความรู้เข้ามาแก้ปัญหา
ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นผลดีกับทั้งตัวคนไข้เองทั้งผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งตัวบุคลากรเองที่ จากที่พี่เปาเล่าว่าสามารถลดอุบัติการณ์การบาดเจ็บจากการ ดูแลคนไข้
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างนี้หน่วยงานอื่นๆที่ฟังอยู่ตอนนี้อยากจะแบบขอเอาระบบติดดาวเอาไปใช้บ้างอันนี้แบบติดลิขสิทธิ์หรือว่าจะต้องให้เครดิตกับยุวประสาทอะไรไหม
ยินดียินดีมากๆเลยนะครับถ้าหน่วยไหนที่ฟังอยู่นะครับอยากจะใช้ระบบการนัดแบบติดดาวหรือว่านัดแบบแจกดาวของเราไปใช้ก็คือยินดีมากนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าสิ่งที่เราพัฒนาเล็กๆเนี่ยครับมันเห็นผลลัพธ์แล้วก็เป็นรูปธรรมจริงๆคือเราไม่ได้เพียงช่วยให้งานเราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเราทำทุกอย่างก็เพื่อคนไข้คนไข้ได้เข้ารับบริการได้ทุกกลุ่มทุกวัยแล้วก็ได้รับบริการที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยครับก็ช่วยให้ทุกคน เอาไปปรับใช้ได้ก็ยินดีครับแล้วสุดท้ายก็คือทำไปเถอะครับไม่ว่าเราจะพัฒนางานไหนเนาะไม่ว่าเราจะพัฒนาจุดเล็กจุดน้อยในงานประจำของพวกเรา ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าเรางานเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือดีขึ้นมาอย่างแน่นอน
สุดยอดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้อะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ทำให้ทุกคนแล้วก็ตัวแพรวเองได้เห็นถึงอีกหนึ่งบทบาทของนักเทคนิคการแพทย์ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่านักเทคนิคการแพทย์ทำ Lab
ครับ
ตรวจเลือดแต่จริงๆมันเป็นงานที่ค่อนข้างมีความท้าทาย แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีคุณค่าสำหรับ ตัวคนไข้แล้วก็ครอบครัวเองที่ทำให้เขาได้รับการดูแล
ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของเด็กออทิสติกซึ่งจริงๆเด็กออทิสติกค่อนข้างที่จะ
ครับ
ต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ค่อนข้างมีความซับซ้อน
อืม ครับ
อันนี้รวมไปถึงเด็กกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เปามากๆนะคะที่ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เราเปิดมุมมองแล้วก็ได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วนักเทคนิคการแพทย์ก็เป็นอีกหนึ่งวิชาชีพที่อยู่เบื้องหลังที่สำคัญในการดูแลคนไข้ของเราในทุกวันนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็แพรวและพี่เปาต้องขอลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ